สวัสดีค่ะ
พลอย เฌอมาลย์อวดโมเมนต์หวานคู่โต้ง ทูพี แฟนคลับแห่ยินดี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากในตอนนี้สำหรับพลอย เฌอมาลย์กับแรปเปอร์สุดหล่อโต้ง ทูพี ที่ก่อนหน้านี้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้วี้ดวิว ทั้งภาพพลอยไปนั่งรอโต้ง ทูพี ถึงขอบเวทีคอนเสิร์ต และได้เห็นทั้งสองคนไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้น ความชัดเจนนี้ถูกตอกย้ำแล้วจากฝ่ายชาย ด้วยการที่โต้งได้ลงภาพคู่กับพลอยในโมเมนต์กอดอย่างหวานซึ้ง ต้องบอกเลยว่าภาพดังกล่าวหลายๆคนเห็นแล้วถึงกับกระหน่ำกดไลค์ให้รัวๆ เป็นเรื่องราวดีๆของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ล่าสุดสาวพลอยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพเป็นการตอกย้ำความชัดเจน ความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นอย่างสวยงาม กับภาพของการเดินเคียงข้างคล้องแขนไปด้วยกัน งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากระหน่ำกดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายเลยค่ะ เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทำเอาแฟนๆเห็นแล้วกรี๊ดลั่นเขินหนักมาก
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ